ต่อไปสอบต่ำลงให้นิดนึง
ต่ำลง
ไม่มันต่ำลงเพราะเมื่อกี้มันบังหน้า สวย โอเคแล้วก็มาฝั่งนี้
ร้อนว่ะ
ยุ่ง
นี่ดังดีว่ะ โอ้ย ดีเลย
ไม่ได้ หาชัดเจน หนึ่งสองสาม
แทงด้วยแทงด้วย
พยายามเตะเลยหัวตากล้องเลยอ่ะ ตากล้องไงนะหัวได้
ขอเร็วกว่านี้หน่อย
ตากล้อง
ยัดเข้านะ สวย โอเค
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับแรมโบ้เล็กชอจรบุญครับ
แรมโบ้เล็กครับไฟต์นี้พร้อมมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็พร้อมเต็ม 100% ครับ
ไฟต์นี้ใช้เวลาการเตรียมตัวฟิตซ้อมนานไหมครับ
เตรียมตัวการฟิตซ้อมก็เกือบ 2 เดือนฮะ เดือนนิด
ๆจะพูดได้เลยมาว่าไฟต์นี้ซ้อมดีที่สุดในชีวิต
ๆยังฮะ <laughs> ก็เตรียมตัวไปดีครับ
เตรียมตัวดีเหมือนทุกไฟต์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
เรา รู้สึกจะมีการเปลี่ยนคู่ใช่ไหมครับ จาก ฟิลิเป้โลโบ มาเป็นดิมิทรีคอฟตุน
ใช่ครับตอนแรก
คิดว่าสองคนนี้เขามีความแตกต่างกันยังไง
สไตล์ก็คล้ายๆกันครับ ฟิลิปเป้เขาก็จะ เก๋าๆหน่อยเขายืนใน ONE นานนะแต่ ดิมิทรีก็ เพิ่งจะเข้ามาชกใน ONE ประมาณ 3-4 ครั้งอะ
เป็นยังไงบ้างครับสไตล์ของดิมิทรีคอฟตุน อะไรที่คิดว่าทำให้เราหนักใจที่สุดอาวุธของเขา
หนักใจที่สุดน่าจะเป็นพวกหมัดครับแล้วก็ความเร็วครับ
เราเห็นฟอร์มการชกของเขาแล้วก็ได้ศึกษาอย่างไรบ้างครับ
ก็ศึกษามาครับดูทุกคลิปครับ เขาเดินได้ถอยได้ครับ
ครับ อย่างไฟท์ที่เขาชนะเสือแบล็ค อะไรคือ จุดแข็งของเขาที่สุดที่คิดว่าแบบ แข็งจริงๆ
แข็งจริงๆก็น่าจะเป็นหมัดครับ
ครับ
ที่แต่ว่าที่เขาชนะไซแบ็กเขาน่าจะได้ ศอกนายกสองครับที่ได้นับ
ถ้าแบบนี้เตรียมตัวแก้ทางยังไงบ้างพอจะบอกได้ไหมหรือว่าอุบไว้ก่อน
<laughs> ไว้ก่อนครับ
ไว้ดูบนเวที
ไว้ดูบนเวทีครับ
ทีนี้เรื่องการฟิตซ้อมของเราครับไฟต์นี้เตรียมอะไรเป็นพิเศษเน้นอะไรบ้าง
ก็ผมไปดูเทปเข้ามาเขาไม่บังแล้วผมเราแข้งไปรอแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าเขาชอบเอาซี่โครงรับแข้ง
ใช่ครับ
ก็เลยต้องเน้นแข้งเป็นพิเศษ
ครับ
เอ๊ะเหมือนไฟท์ที่แล้วของคุณนี่ค่อนข้างจะเป็นช่วง top form ของคุณเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับช่วงเวลานี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณก็ถูก ในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์นะ แต่พอไฟท์ล่าสุดกลับโชว์ผลงานได้ดีขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ
ก็ไม่รู้ว่า top form ไหมครับ <laughs> แต่เหมือนมันต่อยได้แบบตามเกมตัวเองมากกว่าครับ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือเหมือนคุณค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น อันนี้พอจะบอกอะไรเราหรือบอกเคล็ดลับเราหน่อยได้ไหมครับ
ก็จริงกระแสโซเชียลอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เรา ได้โบนัสด้วยแล้วครับ เลยมั่นใจขึ้นครับ
มันมีจุดเปลี่ยนไหมที่ผ่านมาเหมือนเดี๋ยวรู้สึกว่าไฟแรกที่เราแพ้เอซาใช่ไหมครับ หลังจากนั้นอะไรที่ทำให้เรากลับมาคืนฟอร์มเก่งได้
ก็ ตอนผมแพ้เอซาไปก็ จิตตกเหมือนกันนะว่า ก็โดนเยอะโดนหลายอย่างครับโดนหลายทางเลยว่า แบบบางทีอาจจะให้ผมเลิกชกเลยอะ
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ผมกลับมาทำฟอร์มได้ ชนะเคโคกลี่ชนะ ใครจำไม่ได้แล้ว
ไปแฮมไปแฮม
ไปครับ
<laughs> อ๋อใช่ชนะบาแฮม
ก็ถือว่ามันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราต้องกลับมาให้ได้ใช่ไหมครับ
ก็ จริงๆ เราเป็นอาชีพนักมวยครับ
ครับ
เราจะไปแบบ แพ้แล้วเราจะไปแบบ จิตตกอยู่กับมันไม่ได้ครับ เราต้องเดินหน้าต่อ
ในรุ่นแบนตัมเวทนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างครับ เกี่ยวกับกติกามวยไทย
ตั้งเป้าไง ตอนนี้ผมก็มีชื่อติดใน ranking แล้วครับ เป้าหมายผมก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ อยากเป็นแชมป์ครับ
เคยมองไปถึงกติกาหรือรูปแบบอื่นอย่างคิกบ็อกซิ่งหรือเปล่าครับ
จริงๆผมก็บอกผู้ใหญ่ไปว่าผมอยากลองอยู่ครับ ว่าผมอยากชกคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันครับ ว่าผมคิดว่าผมชกได้ครับ
ตอนนี้แชมป์ว่างอยู่
คิกอะ
ไปไม่ใช่มวยไทย
มวยไทยว่าง
มวยไทยว่าง คิดว่าอีกประมาณกี่ไฟครับ ถึงจะเป็นโอกาสของแรมโบ้ เล็ก
ตอนไหนจะเป็นโอกาสชิงแชมป์ของผมก็โอ้ด่านหินทั้งนั้นเลยครับ ต้อง
ซุปเปอร์เล็กนาบิว
รอดูสัก 2-3 ไฟต์ก่อนครับ
ทำฟอร์มก่อนเนาะ
ทำฟอร์มไปก่อนนะ
อ๋อยังไม่ได้รีบตรงนั้น
แล้วมีอยากไปเคลียร์ใจกับเอซ่าไหมครับผม
จริงๆก็อยากครับ จริงๆก็อยากเลย ผมโดนแซะตลอดเลย
อย่างนั้นถ้าเกิดสมมติผ่านพ้นไฟนี้ไฟถ้าเราเลือกได้ไฟต่อไป อยากเจอกับใครครับ
อยากเจอใคร ลองรอดูไฟต์นี้ครับ ในใจก็มีอยู่แล้วครับ ยังไม่บอกครับ
เอซ่าป่ะเอซ่าอันนี้ผมเดานะ
ก็มี
มีไม่กี่คนนะ
ฟิลิเป้โลโบ
ครับ
อะไรประมาณนั้น ไปนี้น้องตองให้กำลังใจอะไรบ้างครับ
ไม่ค่อยให้ครับบ่น
โบนัส
บอกเชียงลบ
โบนัสยังไม่เห็นเลยครับ
อันนี้คือแรงผลักดันชั้นดีของเราถูกต้องไหมฮะ
ครับ
แล้วขอถามหน่อยที่มิลลี่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานี่เป็นได้ยังไงแบบไหนครับ
จริงๆก็ เป็นพี่โอครับพี่โอแฟร์แท็กเขาคุยให้ครับ
แล้วไฟนี้มิลิปมาเชียร์ไหมครับ
น่าจะมาคุยกันแล้ว เปลี่ยนกันเชียร์ครับ
มีอะไรไหมอ่ะสุดท้ายฝากถึง ขอกำลังใจ FC แฟนมวยหน่อยครับในไฟนี้ครับ
ก็ไฟนี้ผม ตั้งใจมากครับอยากทำฟอร์มแล้วก็ไต่ ranking ขึ้นไปเรื่อยๆครับให้ถึงแชมป์ให้ได้ครับก็ฝากช่วยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยครับ
มีอะไรฝากถึงผู้ชมไหม
ก็เหมือนเดิมครับเราแข้งรอแล้วครับ
ครับ
ได้เลยได้เลย
ขอ รัวแข้งให้หน่อยสัก 4-5 ที เอาฝั่งไหนฝั่งไหน ระวังลื่นนะ20 วินะ 10 วิ โอเค มาอันนี้ขอ แล้วจบ อันนี้เหมือนเดิมแต่ว่ามอง